เด้ ครับ ปั่นเรียบร้อยแล้วก็
เดี๋ยวปรับสองให้นี่ก่อน แม่นว่าพี่น้ำ บ่ได้รถไถมาสูบนี่
เด้
ถ้าฝนตกแห้งดีหมดเลย
อ๋อ ครับ ปั่น อันนี้คือปั่นรอบแรก เสร็จแล้วรอบที่สองสิมาปั่นอีกบ่ หรือสิเอาอีเหินลงเลย อีทุบลงเลย เหินลงเลยนะ อีเหินไร่เท่าไหร่ คิดเท่าไหร่ เด้ หมายถึงว่าเอาอีเหินลงเนี่ย เอาลงปรับนาเลยใช่ไหม อ๋อ ปกติแล้วเขาสิปรับนารอบที่สอง ปั่นรอบสองแล้วค่อยเอาอีเหินลงแม่นติ ของเจ้าเนี่ยเอาอีเหินลงเลย โอเค
มันได้เสียตรงทุกปี
เด้ เออ แม่นแม่นแม่น
ปั่น โอ้ย ทำอยู่เที่ยงเที่ยง
ก็สิเบิดค่าใช้จ่ายแค่ปั่นรอบแรก 400 กับอีเหินอีก 100 หนึ่งเป็น 500
ลากดิ ลากหาง
ลากหางเท่าไหร่
300
เอ้า พอดีก็ซ้ำ 800 ด้วยนะ
150
ฮะ
150
เด้ เออ โอเคครับ ก็ซ้ำ 850 เนอะ โอเค ประหยัดไปอีกหน่อยนึงครับ เออ นาข้างเคียงนี่ไหน มองนี่ไหนเนี่ย ผมเฝ้าวะเนี่ย ตอนบ่ายดิ ตอนบ่าย <laughs> โอ้ ฮะ ได้สูบน้ำเอานะแปลงเนี่ย ยินข่าวว่าได้สูบน้ำเนี่ย
อ๋อ นี่บ่ได้สูบน้ำหรอก
เด้ โอ้ย ไปฝังเอา เนี่ย ฮะ ฝังไว้ พุ่นน่ะ แมคโคร ฝังเอาลงพุ่นน่ะ ผมพุ่นน่ะมา นั่นน่ะ โอ้ หน้าตาดีว่าตะเคียนเจ้าคือทรงหน้าตาดีแท้ปี